สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านเข้าสู่ช่องพ่อแม่ฮักแพงลำเพลิน Official นะครับ มาฮอดแล้วครับผม หลังจากเต้ยลานะครับ เต้ยลาคืนนี้งานแรกแหกหมานนะครับ อยู่บ้านโสกคองนะครับ อำเภอกุดรังนะครับ มหาสารคาม เต้ยลาเรียบร้อยแล้วก็แวะกินข้าวกินน้ำนะครับ แวะกินข้าวกินหยังเรียบร้อยแล้วครับ มาฮอดบ้านแล้วเตรียมตัวพักผ่อนนะครับผม บ่ทันได้นอนเลยครับ <laughs> ยังบ่ทันได้นอนเลยนะครับ ขนของขนหยังเข้ามา มาเบิ่งกันนะ พอดีแม่ลำไยเอาอันนั้นมาให้นะครับ แม่ลำไยเอาข่า เอาตะไคร้มาให้นะครับ สิได้เหน็บครับ เหน็บไว้ถ้าปลูกถ้ากิน นั่นแม่แหม่ม แม่แหม่มก้นหลุมแล้วครับ แม่แหม่มก้นหลุมแล้ว เอาไม้ละก้นเอา มันนั่นฝนตกมันนี่ง่ายดอก เหน็บไว้หาเทื่อพอได้อยากได้กิน ก็สิอยู่นี่โดนเติบอยู่ดอกติ คือผู้ใดมาอยู่ต่อก็ให้เพิ่นได้กิน ได้อยากได้กินต่อไป ปลูกไว้บ่เสียหายดอก
น้อยไปบ่
เพิ่นก็สิว่า โอ้ คือดีแท้ มีผู้มาปลูกไว้ให้ เพิ่นก็สิว่า ว้าย อิหยัง
ขี้เดียน
ขี้เดียน โอ้ย มีขี้เดียนนั่นแหละ ดินอุดมสมบูรณ์
เป็นตาเป็นบ่ล่ะนี่
เป็น เหน็บตะไคร้ เหน็บตะไคร้นำ นี่ข่า เหน็บข่าแล้ว มาเหน็บตะไคร้บาดนี้
ข่าก่อนเอาข่า ข่ามีสามลำแล้วเอามาให้
ก็ลงอีก ก็ลงอีก มันได้นอนกันจักงีบเลยครับ ปั้น ถ้าว่ากันปั้นกินนั่น ข้าวเหนียวหมูปิ้งกันมั้งหั่นนี่ ผู้ละไม้สองไม้ <laughs> แล้วก็สินอน
ขออนุญาตเจ้าของบ้านปลูก
อื้อ โอ้ ลมพัดประตู
ขออนุญาต ขออนุญาต ปลูกไว้ให้กิน
แล้วนะครับ ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ ไว้อยากไว้กิน สุดคนน้อยก็เอามาผึ่งแดดไว้นะครับ เอามาผึ่งแดดไว้ยังบ่อับ มาเหน็บ เหน็บ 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 ข่าตะไคร้
อันนี้เนาะ เอาไก่ให้เขาผ่าออกมา
เออ ได้อยู่ สิซื้อเหล็กมาเฮ็ดอีกบ่จักเนาะผ้า มื้อนั้นซื้อมาสองเส้น ได้เฮ็ดในรถอันหนึ่ง แล้วก็เอาไว้ข้างบนห้องอันหนึ่ง
ไม่มีเสียมเราก็ใช้ไม้ขุด
ได้ ตะไคร้ ตะไคร้ มีข่านะครับ เหน็บไว้ เหน็บไว้ พอได้อยากได้กิน
ใส่เลยสามจุ่ม เดี๋ยวแตกออกเอา
เดี๋ยวค่อยแตกดอก ผักสวนครัวนะครับ มันนั่นหาเทียม
ขาดอีตู
หาเทียมมันเป็นแล้ว เฮาก็บ่ได้ไปตลาด เอาอยู่นี่แหละ แกงปู แกงปลา แกงไก่
เรียบร้อย
โอ้โห มาเห็นอันแม่แม่แม่ หมากฮุ่ง หมากฮุ่ง
ปลูกไว้ตะไคร้
โอ้ นี่เดี๋ยวตะไคร้อันหนึ่งแหม พอดีเลย โอ้ บักฮุ่งสุพุ้นน่ะ คือดกแท้ บักฮุ่งเพิ่นเด้อครับนั่น แต่ว่าหน่วยมันมาฝั่งเฮานี่ เฮามีสิทธิ์เอามาตำได้บ่ครับ ต้นอยู่ฝั่งเพิ่น แต่หมากมัน ผลมันน่ะ ข้ามกำแพงมาอยู่ฝั่งเฮานี่ <laughs> สิขอเพิ่นกินได้บ่ครับ <laughs> อยากตำบักหุ่ง พอได้ตำบักหุ่งสู่เด็กน้อยกิน โอ้ย เก่งๆ โอ้ย นกเกอกับหมู่เด็กน้อยอยู่นำกัน โอ้ย มีใบบักกูด นี่ก็ใบบักกอก โอ้ย บักบวบ ตั้ม อยากแนวกินนะครับ ปลูกไป หาทยอยมาปลูกไว้เล็กน้อยๆ เอากาแฟ กาแฟ กาแฟ
ถือกินแก๊สปิดไว้
ดีอยู่เด้อครับ มาย้ายมาอยู่ซื่อ ย้ายมาอยู่นี่ มีครัว มีหยังให้เรียบร้อย สองห้องนอน สามห้องน้ำ กว้างขวางเลยนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะให้เด็กน้อยนอนนะครับ พวกแดนเซอร์นะครับ ที่มาอยู่นำห้าหกคนนะครับ อยู่ประมาณนี้ พอได้เขาได้ถือของถือหยังซอย สวัสดีครับ
โอ้ย
อุ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย หน้าผากแดง อุ้ย หน้าผากแดง อุ้ย
ข้างหลังสวยจัง เคสแตกเหรอ
แตก
อัน
เคสเจ้ามั้งตัวนี้
โทรศัพท์แตกเลยว่ามันติหรือเคสแตก
โทรศัพท์
โอ้ย ตาลีโตนแล้ว
ใส่แบบนี้เลยปะ มา อุ้ม อุ้ม อุ้ม
เอาไปกับพ่อ ไปกับป๊าป๊า
กังฟู กังฟูปู กังฟู
มันหัวแดงเลยนะเนี่ย
หัวแดงเลยน่ะนั่น
กินข้าวไป
ปั้นให้กิน ปั้นกินแล้ว อู้ ของมาเต็มรถอะเนี้ย
ไปก็เต็ม กลับก็เต็ม
ไปก็เต็ม มาก็เต็ม
ขนาดเราออกเลยดิ
เอ้ย เดินเล่นก่อนต่อไป โอ้ เดินเล่นก่อน เดินเล่นก่อน
รับมาตีลอย
ๆ มอ ปั้น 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 โอ้เอาคือแยกมาจังซั่นโอ้มันแยกมันถอดได้มันถอดได้ เออมันถอดได้
บอสสื่อขอนี่แหละ
โอ้ยเต็มรถอายะของ
สั่งใน Shopee เนาะอันละ 190 บาทบัวอันของ
เอา 99 บาทก็ส่งฟรี
เอาปลายมาใส่ก่อน เอาปลายมาใส่
กังฟู
เท่าไหร่นะ
กังฟูกังฟู
ฮะ
นั่นนั่นนั่น
นั่นละแล้วก็ อันลบ99 บาท
โยกไปข้างนอกเด้อ
ว่าระเบิดซื้อมือกับมู
โยกไปข้างนอกนะ
อาจจะซ่อนแต่ว่าอีกคือซ่อนอีอ่ะ
มึงรู้บ่
ไป
ปกติเปิดแอร์ค่ะขาไฟหาลอยแต่พอแกมาลงจะอีกปั๊บขาไฟหาพัน
ฟูฟูฟู มาลูกมาลูก
ไม่ไปนะไม่ไปนะ
บ่ไปบ่ไปเลย เท่าเปื้อนเท่าเปื้อนจะขึ้นห้องเท่าเปื้อน
ป้าบัวป้าบัวยื่นให้หน่อยป้าบัว
เอาบัว
ป้าบัวขึ้นให้หน่อย
บัว บัวบัว
ป้าบัว
เดี๋ยวบัวบูชา
บัวน้ำตาจระเข้
มาเร็วๆน้ำตาจระเข้เลย
ไป
หวานเถอะพี่
ต่างคนต่างวันได้นอนด้วยกัน ล้างหน้าล้างตานอน
นี่เอาเก็บกระเป๋าสีชมพูหน่อย เออโอ้ยสวยหวานแน
อุ้ย
่
ผู้ดีมาทาแป้งคือยังพม่าเสีย
อุ้ย
บ่ทาแป้งเดี๋ยวออกเหลืองๆแหม
เด็กดีศาสตร์
<laughs> โอ้ย แป้งคือยังแป้งเหมือนนี่แหม เห็นขี่จักรยานอยู่แถวนี้เห็นอยู่
ต้องจ้างคนซักผ้าแล้ววันนี้
หน้าผากแดงหน้าผากแดง
ว่าสีทายตอนเตยลา บุญว่าไปเบิร์ดเลย
<laughs> ลิด
มาลูกมาไปไป
มาฟันฟันฟัน
มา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 
หาแม่แม่มแล้วหาแม่แม่มแล้ว
มามาเร็วๆมา
นี่อย่างบ้าน
มา
หาแม่แม่มแล้ว
บูดเลย
มาเร็ว
เอาไปทิ้งไว้รถมันบูดไม่ถุงดำอีกวะนี่
มามามา
จากว่า
เนี่ย
มามามา
ไม่ใช่ห้องมันนะ
ขวดมันนี่เดี๋ยวเก็บออกไปอ่ะ
อีบ้า
นี่แนวกอมันแม่ม
อ่ะฝากเนี่ย
นี่ แนวกอประตู
เก็บขวดไว้ให้คนเนี่ย พี่คะ
ฮึครับเอาอูห่ามึง <laughs> ห่าเอ้ย พี่ครับนะคนหน่อยเอ้ย
เอาเพื่อไม่ดีบอกว่าเก็บใส่ถุงให้เนี่ย
เดี๋ยวจะเฝ้ามืดข้าถือโทรศัพท์อยู่
ตากอย่างอีก
ฮะ
อันให้ผู้คอยปลูกผัก
ใช่
ว่าเขาเอาตะไคร้กับอัน
ปลูกปูนปลูกผัก
นั้นปลูก
ตะไคร้กับข่าไปปลูกไว้แล้วน่าที่จะกินต้มไก่ นั่น บักฮุ่งก็มีแล้วนั่นบักเกินบักฮุ่งเฮา
ว่าสิหาวิธีแก้ตู้มาทางไหนวะ
ตู้ไหน
ตู้เย็นของมันเน่าเบิดแหม
เอาเชียว คลิปนี้ฝากพ่อแม่ไว้ที่นี่กันแล้วนะครับผม
มาหวดกินแห้งแห้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับยังบ่ทันได้หลับได้นอนเลยครับ วันนี้ก็สิขออนุญาตล้างหน้าล้างตาอาบน้ำนอนนะครับผม เมื่อใดตื่นก็สิบ่ายๆ พุ้นล่ะครับ
ผ้านี่เขาก็บ่มีเซ็ตผ้าอยู่ใส่
ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ